สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Free Fire นะครับผมแบบว่าถูกลิขสิทธิ์ถูกปลอดภัยไม่มีการ refund เพชรแน่นอนนะครับผมแนะนำเว็บไซต์เติมเกม .com ครับเว็บไซต์นี้นะครับก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับที่ Google นะเป็นเว็บไซต์หลักของ Garena เองครับมีเกม Free Fire ในนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Free Fire นะครับนี่เลยนะครับ เว็บไซต์เติมเกม .com แนะนำเว็บนี้นะครับปลอดภัยไม่มีการดึงเพชรคืนแน่นอนเป็นเว็บหลักเว็บโดยตรงของ Garena เลยนะครับ
26-1 สิงหาคมครับกิจกรรมขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะ Collection Battle in Style นะครับก็มีโอกาสได้เพชรระหว่างเล่นกิจกรรมด้วยนะ นี่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะ หมดในวันที่1สิงหาคมนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ แชมเปี้ยนนะครับเป็นเสื้อของทีม AAA นั่นเองนะครับก็จะมีแจกด้วยนะคนดู จะเป็นการแจกฟรีนะครับสำหรับเสื้อนี้นะ นี่เลยนะครับ เป็นเสื้อ AAA นะครับทีมแชมเปี้ยนของเรานะครับวิธีการเล่นก็เล่นเกมครบ4เกมนะครับในวันที่6และ7สิงหาคมนะครับสามารถเข้ามาทำภารกิจกันได้นะ2วันเท่านั้นนะครับคนดู แล้วก็โปรโมชั่นเติมเพชรสะสมใหม่ล่าสุดครับเติมครบรับท่าทางใหม่ล่าสุดครับคนดูนี่ครับ ตั้งแต่วันที่30ถึง2สิงหาคมนะมีชื่อท่าว่า Bumble Dance นะครับเป็นท่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นท่าหมุนหัวนะครับ ก็แจกฟรีนะครับแค่เติมครบ399นะ30กรกฎาคมถึง2สิงหาคมนะครับใครยังไม่ได้เติมก็มาเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็กิจกรรม8ทีการันตีถาวรครับถ้าเปิดตัวห่อเหินเดินอากาศครับมีการันตีถาวรด้วยนะครับผมคนดูนะการันตีถาวรแบบคือแบบใครที่อยากได้ก็มาเล่นได้เลยนะครับการันตีถาวรนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะ เป็นท่าเปิดตัวนั่นแหละนะครับ29 30 31 1 2 3 4 สามารถเข้าเกมมาเล่นกันได้เลยนะครับ8ทีการันตีถาวร31กรกฎาคมวันเดียวเท่านั้นนะครับยิ่งเพชรน้อยยิ่งซื้อเพชรในราคาถูกนะครับก็กิจกรรมนี้เล่นง่ายๆนะใครที่มีเพชรน้อยกว่านะครับแบบไม่มีเลยอ่ะนะครับจะได้ซื้อเพชร520แค่33บาทนะส่วนผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 800,000 กว่าเลยนะครับก็ ยังไงดีล่ะก็เลยแบบ ก็นั่นแหละนะครับก็ไม่ได้ซื้อเลยนะครับแล้วก็ ของฟรีนะครับคนดูบัตรสร้างห้องนะครับบัตรสร้างห้องนะ ก็แจกแล้วนะครับผมสามารถเข้ามารับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่2นะครับ เป็นบัตรสร้างห้องแบบไม่จำกัดเลย2ชั่วโมงนะครับแล้วก็เหมือนจะมีตั๋วที่ผมไม่ได้สุ่มนะมันจะหมดอายุวันนี้นะเพราะว่าเหมือนจะมีการเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับเป็นตู้ปืนนะครับตู้ปืนจะอัปเดตใหม่นะ ซึ่งก็หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นตู้อะไรนะครับ GM ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้รีวิวตู้ปืนที่จะเข้ามานะ เพราะว่าก็รีวิวไปแล้วนะครับ เมื่อประมาณ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ EP ก่อนๆหน้านี้แหละนะครับ ย้อนไปสัก 1-2 EP นะครับ กดย้อนไปก็น่าจะรู้กันนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปย้อนดูหรอก หรือว่าใครอยากย้อนกลับไปดูอัปเดตเก่าๆก็ไปดูได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็นกล่องทรชนคนปล้นโลกนะ 31-5 กันยายนนะครับ อันนี้เนี่ยผมยังไม่มีร่มชูชีพนะ ก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยพลาด skin ร่มชูชีพตัวนี้ไปได้ยังไงวะนะครับ ของทุกอย่างมีครบแล้วนะ แต่ขาดอันเดียวคือไอ้ skin ร่มชูชีพตัวเนี้ย ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมไม่มีนะครับ นะ ก็ลองสุ่มเล่นๆไปดูนะครับ ก็ไม่ออกนะ ออกโทเค็นมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> งงเหมือนกันนะครับ ได้โทเค็นมาแลกเฉยเลย นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ
กิจกรรมฉลองครบรอบ 5 ปี Free Fire รับของฟรียกเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆเลยนะครับ กิจกรรมวันที่ 1 นะครับ ถึง 21 สิงหาคมนะครับ ล็อกอินครบ 5 คว้าไอเทมฟรีนะครับ จะมีของแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับ ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะ 6-7 สิงหาคมครับ ล็อกเล่นเปรางวัลนะ แจกฟรีครับ ของถาวรยกเซิร์ฟ 13 สิงหาล็อกอินวันเดียวครับ แจกฟรีลาย paint ถาวรยกเซิร์ฟ 16-11 สิงหาคมครับ เลเวลไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับ แจกฟรีสกินล่มถาวรนะ 12-17 สิงหาคมครับ ลุย rank แบ่งสกินคู่หูครับ แจกฟรีบัตรสร้างห้องครับแลนคู่หูมูนี่ 20 สิงหาคมครับ เล่นครบพบสกินคริสตัลฟรีนะครับ ก็จะมีผลึกคริสตัลแล้วก็บัตรสร้างห้องแจกฟรีถาวรนะครับ แบบไม่จำกัดชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 20-25 สิงหาคมครับ ออกสำรวจแผนที่ใหม่แจกฟรีของถาวรครับ แล้วก็ 5 ถึง13กัน 5 สิงหาถึง 13 กันยายนครับลุยให้สุดในทุกสมรภูมินะครับ ก็จะมีแจกของรางวัลถาวรนะ พวกสกินปืน airboard ไอซ์วอลถาวรนะครับ สกินปืนมี stat ด้วย แล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็ 5 สิงหาถึง 13 กันยายนครับ ครั้งแรกเปลี่ยนนะ เก็บโทเค็นครบเอามาแลกแฟชั่นถาวรสกินต่างๆได้ แล้วก็ 27 29 ครับจัดปาร์ตี้ขยี้สกินใหม่ครับ สกินรถ ต่อมาก็เป็น 3-11 กันยายนครับ โหมดใหม่สุดมันปังทุกสมรภูมิ แจกฟรีสกินมีดหัวตัดถาวรครับ 27-31 สิงหาคมครับ แจกฟรีกล่องเชิญเพื่อนกลับมาครับ มีโอกาสรับเพชรสูงสุด 19,999 เพชร แล้วก็ตัว Diamond Royale สูงสุด 11 ใบนะ แล้วก็ 3-11 กันยายนครับ แจกฟรีสกินรถสปอร์ตถาวร แล้วก็สกินรถมอไซค์ถาวรฟรียกเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยนะครับคงจะเห็นกิจกรรมกันแล้วนะครับ ในหน้าอีเวนต์นะจะมีตัวประมาณ 3 ตัวนะที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกล็อกอินครบ 5 คว้าไอเทมนะครับ แจกฟรีนะครับโทเค็นวางในเกาะรอนะรูปโปรไฟล์แล้วก็เข็มกลัดนะครับ ฉลอง 5 ปี Free Fire นะ แล้วก็รูปโปรไฟล์ 5 ปี Free Fire นะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับผมก็จะเป็นการล็อกเล่นเปรางวัลนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด้านแจกฟรีสกินนะครับผมนะ เป็นสกินแฟชั่นของเสื้อทีม Attack All Round นะครับ 6-7 สิงหาคมเท่านั้นนะครับ มาเล่นเกมครบ 4 เกมรับฟรีเสื้อถาวรครับ เป็นเสื้อ Attack All Round นะครับ แล้วก็เลเวลไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับของใหม่ล่าสุดนะ เป็นโทเค็นวางในเกาะรอ ตั๋วสุ่มโกรอยัลแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของด้านสกินล่มชูชีพนะผมแจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับคนดูนะเผื่อใครที่อยากเล่นนะครับก็มากันได้เลยนะ
อัปเดตต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของด้าน รางวัล Pre-order แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงเดือน September นะครับก็คือเดือนกันยายนนะ สำหรับหน้าตาของสิทธิ์ขั้นสูงก็จะเป็นฉลามประมาณนี้เลยนะครับคนดู นี่ฮะฉลามก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ เป็นลาย paint นะครับอันนี้คือรางวัล Pre-order นะครับคนดู Ocean Skin นะครับเป็นลาย paint ที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดเป็นแฟชั่นผู้ชายแล้วก็แฟชั่นผู้หญิง2ชุดนะครับคนดูนะ นี่ฮะ ทั้งหญิงแล้วก็ชายเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับก็จะมาอัปเดตในส่วนของด้าน Ice Wall ที่จะเข้ามาใน Open Beta ที่ 35 ก็คืออัปเดต patch นี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะจะมี skin Ice Wall อยู่ประมาณ8 skin นะครับ8เลยนะย้ำว่า8 skin นะใน patch นี้นะก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าใน patch นี้จะเข้ามาวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับ Ice Wall นะ แต่ก็เอา Ice Wall ทั้งหมดมาให้ดูว่ามี Ice Wall อะไรเข้ามาใหม่บ้างใน patch นี้นะครับก็รวมๆเนี่ยก็จะมี Ice Wall เข้ามาประมาณ8อันนะครับมีทั้งอันแจกฟรีแล้วก็อันที่ต้องเสียกันซื้อนะครับบางอันก็แจกบางอันก็ไม่ได้แจกนะ ซึ่งก็ดูกันเอานะครับผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นอยู่นะว่าอันไหนแจกฟรีไหนไม่ได้แจกฟรีนะครับ ผมก็เคยรีวิวกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับคนดูนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของแจกฟรีนะเผื่อใครที่อยากจะมาทำภารกิจก็มาทำภารกิจกันได้นะผมแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ นี่เลยนะครับ Ice Wall ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเป็นจัสตินบีเบอร์โอ้โหโคตรเท่เลยครับเป็นแบบ3มิตินะหันซ้ายหันขวาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นคำว่าจัสตินบีเบอร์นะครับเอาละสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับทุกคนนะเอาไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าแล้วกันครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วกันครับไปเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไปติดตามทุกช่องทางทุกโซเชียลของ KTC Gamer ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Fanpage นะครับติดตามให้ด้วย3ช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วเจอกัน